มะเร็งเต้านม Breast Cancer ความล่าช้าในการวินิจฉัยและการรักษา 1 ใน 8 ของผู้หญิงพัฒนาเป็นโรคมะเร็งเต้านมในหมู่ผู้หญิงมากที่สุด โดยทั่วไปจะเกิดขึ้นหลังจากที่โรคมะเร็งเต้านมและโรคมะเร็งผิวหนังเกิดขึ้น สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของการเสียชีวิตของโรคมะเร็งเต้านมและโรคมะเร็งปอด หลังจากมะเร็งปอดและมะเร็งเต้านมเป็นที่โดดเด่นในหมู่เนื้องอกเยื่อบุผิวในผู้ใหญ่ เพราะได้แสดงให้เห็นว่าการตรวจคัดกรองช่วยเพิ่มการอยู่รอดของผู้ป่วย ความล่าช้าในการค้นพบ สัดส่วนที่สำคัญของผู้หญิงในการให้คำปรึกษาในสหรัฐอเมริกาน้อยกว่า 3 เดือน การค้นพบของก้อนที่เต้านมเกิดความล่าช้าที่ถูกกำหนดให้มีช่วงเวลาอีกต่อไปเมื่อผู้ป่วยที่นำเสนอครั้งแรกจะเป็นผู้ให้บริการและเวลาของการวินิจฉัยที่ชัดเจนของมะเร็งเต้านมอยู่บนพื้นฐานของการตรวจสอบทางจุลกายวิภาคศาสตร์ของเนื้อเยื่อไบโอเซต ความเสี่ยงในการเกิดโรคสำหรับผู้หญิงสุขภาพดีที่มีความเสี่ยงไม่มาก แต่สำหรับผู้หญิงที่อายุ 45-54 ปี ควรได้รับการค้นหาและการให้คำปรึกษา ACS แนะนำว่าผู้หญิงควรได้รับโอกาสและการเริ่มจากการตรวจประจำปีระหว่างอายุ 40-44 ปี สตรีที่มีความเสี่ยงสูงควรเริ่มตรวจก่อนหน้าอายุ เช่น 30-40 ปี การตรวจสอบเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการประเมินความเสี่ยงของรายได้บุคคลผู้ป่วย ลักษณะผู้ป่วยที่เพิ่มความเสี่ยงสำหรับความล่าช้าการปรึกษาวินิจฉัยและการรักษามีดังนี้ ผู้หญิง เชื้อชาติ ชาติพันธุ์ ชนกลุ่มน้อย ที่มีแนวโน้มที่จะมีความล่าช้าในการวินิจฉัยและการรักษาทันเวลา ความกลัวมะเร็งหรือความกลัวตาย ใช้แพทย์ทางเลือกหรือการสวดมนต์เป็นการ First Aid Therapy ต้นทุนของการรักษาหรือความล่าช้าในการที่ได้รับอนุมัติเกี่ยวข้องกับประกันภัย รายได้ต่ำหรือไม่มีความรู้ทางด้านวิชาการ หน้าที่และการดูแลสุขภาพ ระบบปัจจัยที่นำไปสู่ความล่าช้าในการวินิจฉัยและการรักษา ระบบล้มเหลวในการระบุมะเร็งใน 10-20% ของกรณี แจ้งให้ผู้ป่วยทราบผลการทดสอบทางจดหมายหรือทางโทรศัพท์มากกว่าคน สำหรับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง อายุต่ำกว่า 40 ปี หรือสำหรับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 65 ปี เนื่องจากขาดความชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของระบบในเนิ่นๆ ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาและการวิจัย ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยที่อาจทำให้เกิดความล่าช้าในการวินิจฉัยการรักษาและการคัดกรองมะเร็ง เพื่อให้คุณสามารถประเมินได้อย่างถูกต้องของผู้ป่วย ลักษณะส่วนบุคคล และคุณภาพการศึกษา ความต้องการ แชร์ความรู้กับผู้ป่วยและเพื่อนร่วมงาน การปฏิบัติงาน รับความเสี่ยงรายบุคคลประเมินอาการ ดูตารางค่าความเหมาะสม ในการคัดกรองข้อมูลที่อิงประวัติส่วนตัวในผู้ป่วย ตรวจสอบความเสี่ยงส่วนบุคคลของพวกเขาทันที ปฏิบัติการพยาบาลถ้าพวกเขาระบุสัญญาณและอาการของโรค การปฏิบัติงานหารือเกี่ยวกับตัวเลือกในการรักษา และมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง และต่อการรักษาด้วยทางการแพทย์ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ การจัดการกรณีข้อมูล การสนับสนุนตัวเลือกสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง รวมทั้งให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินใจ ความร่วมมือของสถาบันการศึกษา ปรึกษาประกันภัยสวัสดิการ และบริการทางสังคมสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลือกการขนส่งสนับสนุนกลุ่ม และคำปรึกษาสำหรับสนับสนุนการจัดการความเครียดของผู้ป่วยและสมาชิกในครอบครัว ติดต่อ ACS ที่ http www.cancer.org หรือเรียก I-800-ACS-2535 หรือติดต่อสถาบันมะเร็งแห่งชาติ